อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายสองดิอย่างงี้ จะเหลือไหมเรา วิ่งไปบนดีกว่า รองเท้ามันเป็นไอเทมที่จำเป็นต้องออกนะฮะ เชอะเชอะเชอะเรียบร้อย เออ แค่นั้นแหละ ผมจะมาเอาตัวนี้ ผมที่จริงไม่น่าอันตีหรอก น่าจะฆ่าได้ มา มาตายไหม เรียบร้อย แกมแน่เลย ไม่ใช่ เปิดเกาะ เออ ของครบแล้วเกมจะจบยังไง ดูดิ ดูดิฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกมดิ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวผมจะลองไปตี ไม่น่าตีได้ ชึก เป็นไง โอ้โห ยังหรอก ยังไม่จบกับเพื่อน ใจเย็นก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวติงมาดิ ล็อกเก็ตมา อย่ามัวแต่พิมพ์ไอ้เวน เอ้า เออ อุ้ยเกือบตาย อืม สวย เฮ้ย เกือบตาย อืม โอเค จบได้อยู่นะ
Familiar, you're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับ วันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยนะสำหรับนี้ ผมมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Breeze นะฮะ <coughs> Breeze ตัวนี้ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ ผมจะมาเล่นออกของเจาะเกราะสี่ชิ้น ซึ่งถ้าออกเจาะเกราะสี่ชิ้นเนี่ยสำหรับ Breeze มันจะทำให้มันวิ่งเร็วลด cooldown เยอะมาก แล้วก็ เจาะเกราะหนักมากอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่ามันจะ work หรือเปล่าถ้า Breeze ออกเจาะเกราะสี่ชิ้น <coughs> ซึ่งผมก็เคยทำแบบนี้ไปแล้วกับกับตัวไหนวะ กับตัวอะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> แต่เคยทำแบบนี้ไปแล้วกับ ตัวไหนสักตัวนี้แหละ เออช่างมันฮะ อืมแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำใหม่อีกทีนึงกับ Breeze เนี่ยครับปกติมันก็ cooldown เร็วอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามัน cooldown เร็วกว่านี้ล่ะ แบบเรามี ของเจาะเกราะที่มันลด cooldown ไง แล้วก็ มันก็จะเพิ่มตีเร็วด้วย ผมบอกเลยว่ามันจะทำให้ Breeze เนี่ยพลิ้วขึ้นกว่าเดิมเยอะ จากเดิมที่พลิ้วอยู่แล้ว ทำให้พลิ้วขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะฮะ อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ตายสองดิอย่างงี้ จะเหลือไหมเรา ไม่เหลือดิอย่างงี้ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่มีเจาะเกราะเลยแล้วเนี่ย ทำไมเราถึงออกอ่าเจาะเกราะ เจาะเกราะกี่ชิ้นวะสี่ชิ้นเพราะว่า
An allied hero has been defeated.
อ่า ชิ้นที่เหลือผมจะออกเป็นรองเท้ากับไอเทมฟาร์มป่าครับผมอ่าเราก็เลยออกได้แค่สี่ชิ้นนะถ้ารองเท้าถามว่าไม่ออกได้ไหมไม่ได้ฮะรองเท้ามันจำเป็นต้องออกครับ อยากวิ่งเข้าไปใส่มากเลย วิ่งไปบนดีกว่า รองเท้ามันเป็นไอเทมที่จำเป็นต้องออกนะฮะ เชอะเชอะเชอะเรียบร้อย
Victory streak.
เฮ้ยบนหนักว่ะบนหนักว่ะ โอ้แต่เราก็ เลือดเลือดเลือด
Don't let the spectacles deceive.
เลือดนิดเดียว
I'm a
ไม่เอาเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อนครับ
An allied hero has been defeated.
เอ้า โอ้เพื่อนตายทำไมอ่ะ น้องสี่เหนียวหนึ่ง
Have you considered surrender?
ฮะ น้องสี่เหนียวหนึ่งอ๋อไอสัตว์สั่งไก่ ไอ้บ้า สั่งไก่นี่เอง อุ๊ย โอ้โห ไม่ไหวอะเพื่อน
Goodbye.
โว้
Shut down.
ไม่น่าเลย มาวิ่งมาพอดีครับ เอา เอาแล้วมึงไม่สู้เลยเพื่อน เอา
Victory streak.
อะไรวะ เฮ้ย
An enemy hero has been defeated.
อุ้ยเข้าไปไม่ได้ อือหือเสียดาย ไม่เป็นไรเข้าไปไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าฮะ อุ้ย
An allied hero has been defeated.
อีก แยะ โอ้ ทำไมไม่เล่นดีๆกันหน่อยวะ เอาไงดีเนี่ยเดอะติงมา ใจเย็นๆเพื่อน
An allied hero has been defeated.
โว้ ตายจนได้ มึงไม่รู้จักถอยวะมึงรู้จักคำว่าถอยไหม เวน
True nature of the beast!
เวนเถอะ เวนเถอะเอ้า
Rampage.
กูโดดหนีไม่ทันนะ
Shut down.
ไปไหมเราเริ่มขึ้นเจาะเกาะอันแรกแล้วไม่รู้ว่าเราจะได้ครบสี่อันหรือเปล่าหรืออาจจะแพ้ก่อน ยังไงวะเนี่ย ไม่อยากมายืนอย่างเงี้ยมันไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า ผมเข้าผมก็อาจจะตายกับมันด้วย
An allied hero has been defeated.
หืม
Time for a bit of savagery!
สวนไหม
An allied turret has been destroyed.
ผมกลัวโดนสวน มากเลย
Goodbye.
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยมัน ก็ตายอยู่ดีอะไม่รู้เราจะเข้าทำไม
An enemy hero has been defeated.
กัปตันก็วิ่งมั่วหมด
You've been defeated.
อยู่บนดีๆมากลางแล้ว
An allied turret has been...
จริงๆเราต้องเป็น หน้าที่วิ่ง
An allied hero has been defeated.
ทำเกมไปแหละแต่ว่า เกมมันมั่วกูไม่อยากวิ่งไปกับมันอะ จริงๆมันเป็นหน้าที่เราแหละที่ต้องวิ่งทำเกม
Man
ถอยก่อนแล้วกัน
True nature of the beast!
โอ้โหเกือบตาย ช่วยกูหน่อยเพื่อน โอ้
An enemy hero has been defeated.
รอดว่ะ อยากไปช่วยมึงอ่ะ แต่ช่วยไม่ได้จริงอ่ะถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
An ally hero has been defeated.
โหเพื่อนเราแบบ รีบร้อนมากอ่ะ
An enemy turret has been destroyed.
สาไปแย่งบัฟได้
An ally hero has been defeated.
มา โอ้โห มีบิงอีก อ้าวเข้าไม่ได้อีกโอ้
Exemplary team.
An enemy hero has been defeated.
เออ ถอยถอยถอย
Victory streak.
โอ้ป้อมแหกหมดแล้วฮะ
An allied turret has been destroyed.
อย่างยับอ่ะ ต้องช่วยมึงละ ถ้าไม่ช่วยมันก็จะโอ้โหไม่น่าช่วยได้ละ
Rampage.
โคตรแจกอ่ะ ยิงหน่อยเพื่อน
An ally hero has been defeated.
ดูดิทีมเขาทำไมมัน โอ้โหอย่างกับเล่นจัดอันดับกัน
An allied turret has been destroyed.
อะ
An allied turret is under attack.
ทำไมมันวิ่งมาซ้อนดีอย่างนี้วะทีมเขาเนี่ย ผมไม่เคยเจออย่างนี้ เลย
An allied turret is under attack.
ทีมเราอะเราไม่เคยเจอแบบนี้เลยเล่นซ้อนกันดีๆอะ เออ
An enemy hero has been defeated.
แค่นั้นแหละ ผมจะมาเอาตัวนี้ โหที่จริงไม่น่าอันติหรอก น่าจะฆ่าได้
An enemy hero has been defeated.
โอ้ มาไป มาวิ่งเลยแล้วกันผมว่าผมน่าจะได้ไอ้ตัวนี้ มา
An allied hero has been defeated.
มาตายไหม
An allied turret has been destroyed.
เรียบร้อย
Nice assist.
แกมแน่เลย ไม่ใช่
Double K O. Shut down.
เดี๋ยวมึงตายเซอร์แน่เลย ผมต้องไปกันเซอร์ก่อนครับ
An allied turret is under attack.
เฮ้ย
Have you considered
กูรู้แล้วเพื่อนเดี๋ยวกูตีคลิปก่อนเดี๋ยวไปตีให้เซอร์
An allied turret is under attack.
โอเค เล่นยากนะเพื่อนเล่นกันแบบเนี้ย แต่หลังๆมาก็เริ่มจะดีแล้ว ดูตีแรงมากนะครับนี่ขนาดเรามีเจาะเกาะสองอันนะ
The man with blue
ตีแรงได้ขนาดเนี้ย ผมเก็บตัวหลังก่อนแล้วกัน
An allied hero has been defeated. An allied hero has been defeated.
โอ้ ไม่ได้อะไรเลยเออตายอยู่
You've been defeated. Your base is under attack.
เฮ้ย เฮ้ย
An allied turret is under attack.
ดูป้อม เพื่อน โอ้เจริญละทีม
Your base is under attack.
เขาตีจะแหกอยู่แล้ว
An allied turret has been destroyed.
โอ้ย
An allied turret is under attack.
ม้าเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
อื้อหือมึงนะมึงนะ โอ้
You've been defeated.
ดูก็ ไม่อยากพูดอะไม่อยากด่า เดี๋ยวก็หาว่าผมพูดคำหยาบอีก ทีมแม่งอย่างช้า ทำไงเนาะไอเทมจะครบเนี่ย คือเนี่ยมันมันหัวร้อนนะครับผมมันไม่รู้ดีว่ะ มันก็หัวร้อนอะให้ทำไงอะ ต้องบ่นมั่งปะวะ
Victory streak.
หนู หนูจ๋า เอามามากูตีกับมึงก็ได้มา ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็มึงก็ไม่ไปบวกกับเพื่อนละงั้นเราตีกันเลย <laughs> งั้นเราตีกันเลย
Rampage.
โอเค วาร์ปกลับเลยแล้วปล่อยเซอร์โคตรหน้าด้านอะผมผมกับหนู เฮียเขาจะตีบ้านแหกละตัวเองมาตีเซอร์เฮ้อเชย
Our base.
ไหนไหน ไหนพวกมึงอยู่ไหน ไหนพวกมึงอยู่ไหน หนูมาแล้ว หนูเข้าหลังแล้วโดนแน่โดนแน่พวกมึงอะ โอ้
An allied hero has been defeated.
เออมา มา มา มา
An enemy turret has been destroyed.
เขาตีคลิปเอาเลือด ฟิวไหนฮะ เฮ้ยยังตามอยู่ว่ะยังตามอยู่ว่ะแต่มันไม่รู้ว่า เซอร์มาแล้ว โอ๊ยจะเอ้า ไม่
You've been defeated.
เฮ้ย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 บ้าน แหกเลยเว้ย
Your base is under attack.
เราได้กี่อันแล้วเนี่ยเฮ้ยอีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึงว่ะ เซอร์เอาเซอร์ตายแล้วเหรอ
An enemy turret has been destroyed.
เออเซอร์ ตายแล้วว่ะ ตายตอนไหนวะไม่เห็นเลย
An enemy hero has defeated.
จะว่าไปแล้วเราก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันให้ทำไงได้อ่ะคือเพื่อนมันชวนบวกมากอ่ะ
Your base is under attack.
เออเอา โอ้ ดูตีอย่างแรงอ่ะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ตีเลยครับ
An enemy hero has been defeated.
เปิดเกาะ เออ มาไปไหนอ่ามาตายโอเคสวยเพื่อน โอ้ย
An enemy hero has been defeated.
เอาเลือดอ่อนแป๊บนึง สวยเพื่อนมึงดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย เดี๋ยวดันเลนอื่นให้โอ้
Assemble.
อ่าโอเคเราครบแล้วฮะ ที่จริงผมก็อยากครบตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า เราได้ครบแล้วแล้วเกมจะจบยังไงอะเนี่ย อันนี้แหละคือปัญหาเกมจะจบยังไง ของครบแล้วเกมจะจบยังไง ดูดิ ดูดิฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกมบิดเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง บอกเลยว่าเซตนี้คือละลาย carry กับละลาย mage ได้ดีมาก ยิ่งมี buff เสือดำด้วยบอกเลยว่า ขี้แตกอะ ดูผมจะลองไปตี ไม่น่าตีได้วะ ชึกเป็นไง โอ้โห อือหือ อ้อมก่อนอ้อมก่อน อือหือ อือหือ มา มา อุ้ยอุ้ยมันโดดมันโดด อือหือ
Attack.
อือหือ เราต้องจุกฮะ โอ้
Down.
โอ้เพื่อนยังไม่เกิดอ่ะ แต่โอกาสชนะ ยากนะ อุ้ยอุ้ยได้แล้วน่ะเรียบร้อย
An enemy hero has been defeated.
ไปกันบนหน่อยใครเกิดไปกันบนนะอย่าอย่าลืมดูบนล่ะ ลุงนี้ผมเอา warp มาน่าจะทำให้ชนะ ได้นะถ้าผมเอา warp มา กันบนหน่อยเพื่อน นี่ฮะเราได้จอเกาะมาสี่อันแล้วบอกเลยว่า carry โดนไม่กี่ทีตายอ่ะ มึงโดนแน่ ผมเกิดค่อยปล่อย มันปล่อยเรียบร้อยแล้วเพื่อน มันปล่อยเรียบร้อยแล้ว มึงไปปล่อยอย่างนี้ เวน
Assemble.
มึงปล่อย จบกัน อืมสวย
Has been defeated.
ยังหรอกยังไม่จบหรอกเพื่อน ใจเย็นก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดอะติงมาดิล็อกเก็ตมา อย่ามัวแต่พิมพ์ไอ้เวนเอา เออ อุ้ยเกือบตาย อืม สวย
Has been defeated.
เฮ้ย
Enemy hero has been defeated.
เกือบตาย อืม โอเค
Amazing assist.
จบได้อยู่นะ
Rampage. Ace.
โอ้คลิปไม่มาเอ้ยคลิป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 
Turret has been destroyed.
นี่ไง โอ้โหมาเรียบร้อย เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ โอ้เกือบแพ้แล้ว ดีนะพลิกได้เพราะเซตเพราะเซตของเราล้วนๆของเราว่ามันพิ้วมากเห็นไหมเห็นไหม step ตอนที่ผมเล่นอ่ะผมจุกได้ได้ดีมากเพราะว่ามันวิ่งวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วมากแล้ว skill cooldown เร็วมากผมวิ่งวิ่งจุกวิ่งหลบรอจังหวะ skill cooldown เสร็จแล้วก็มาตีใหม่วิ่งหลบมาตีใหม่วิ่งหลบมาตีใหม่อะไรเงี้ยเออ เพราะว่า item เซตเนี้ยมันทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ skill cooldown เร็วไงผมก็เลยทำแบบนี้ได้เออทำให้เราพลิ้วมากดูดิ โอ้โห อ่ะไปครับสำหรับเซตนี้ใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะถ้าไม่โดนเพื่อนด่าก็อาจจะแพ้นะ <laughs> ตอนนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย